ไอเจแม่งร้องทำไมวะ ก็แค่ไปแอบก็จบปะวะ
เอารถ
เฮ้ยมาแล้วหลังมาแล้ว เฮ้ยเฮียผีมาผีมาผีมาแล้ว ขึ้น
หันยังไงอ่ะ
โมเดลปอก่อนโมเดลปอก่อน
ไปแล้ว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 
หันขึ้นหันขึ้น
โอเคเออกูหันขึ้นอยู่มึงปล่อยดิมึงปล่อยดิ
หันขึ้น
ไอ้ตั้นตายแล้วมั้งอีกรอบหนึ่งอ่ะ
ใช่แล้ว
ไม่รู้มันบอกได้ยินทีคือ มันบอกให้กูวิ่งแล้วแล้วก็สิ้นเสียงอ่ะแบบสิ้นเสียงเลยอะกูก็ไม่กล้าไปด้วย
ไอ้ตั้นอ่ะ
น่าจะตายหรือเปล่า ดูว่ามันรอดไหมเอางี้เดี๋ยวกูมาเฮ้ย
เพื่อน เฮ้ย เพื่อนกูเข้ามาได้
ปิดเร็วปิดเร็ว
โอ
ไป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 ้ไปไป
ทำไมสีใต้กับสีเจแม่งเหมือนกันเลยวะ
ไม่กูว่ากูสีอะไร
เออคล้ายกันใช่ไหม
กูสีนี้ ไม่เหมือนนะ
นี่อะไรกูสียังเหลือง
มันโดนไฟแล้วมันก็เหลืองเหมือนกันอะ
โอ้เออว่ะเหี้ยมันโดนไฟแล้วมันเหลืองว่ะ
มันไอ้นี่ยังไงนะ
เหลืองอ่อยหมดอะ
มันกดไอ้นี่ยังไงนะ
กดอะไรอะ
กูจบได้เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนสีก่อนเดี๋ยวไปเปลี่ยนสีก่อน
กดย่ออ่ะ กดย่อเฉยๆอ่ะที่ไม่ใช่กดหมอบเลยอ่ะ
control เนี่ย
เอ้ยออกนี้ออกนี้ออกนี้ไอ้เหลือง
กด C เข้าไปนั่งคาแล้วกันเกียร์เมื่อยมือใช่ไหมวะ
เออ นี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันกด control อะแต่ก็ต้องกด
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นกดอะไรวะปุ่มมันมีปุ่มอะไรไม่ได้ใช้วะ E ก็ใช้
ไปเพื่อนรับไปดิรับไปดิ
600อ่ะเอาวะ
เออ
เอาวะ
ใครจะเอาใครจะไปรับทันก่อน
เอาวาง
ไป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  วางได้เลย
เนี่ยติดไอ้เหลืองนะ
เดี๋ยวดูดิมีอะไรบ้างในเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปดูข้างหน้าก่อนนะ
มาดิสองสองแยกกันไปมาดิ
เออสองสอง
ไปใคร
ใครมาคุณอะ
กูไงโอ้โหตัวกูแดงแพทขนาดนี้เพื่อน เฮ้ย
นะ
เสียงขโมย
เออกูเติมเลือดให้กูเติมเลือดให้
เลือดกูไม่ได้ลดเลยดิ เฮ้ยของกูเจอแล้ว 1,500 ตึงๆ เอ้า หรือว่าเราต้องเอารถเข็นมาสองคันวะ
เฮ้ยเหี้ยกูตกใจว่า
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูมึงถืออันนั้นมาใช่กูเห็นเป็นลูกกลมๆเลย
เฮ้ยเป็ด เฮ้ยแน่ ไอ้นี่
เออไปเลยเด็กไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ไอ้นี่มันอยากเล่นด้วยดิ
เราอย่าไปตีมันอ่ะ อย่าไปตีมันอย่าไปเปิดประตูมันก็เพียง
เนี่ย โอ้ มา
ไอ้เจแม่งร้องทำไมวะ ก็แค่ไปแอบก็จบปะวะ ไอ้นี่ก็เดินป้วนเปี้ยนอยู่กับกูเนี่ยออกไป
เฮ้ยมันเจอใครอ่ะ
มันติดด้วยแหละไอ้เหี้ยกูติดวิ่งไม่ได้อ้า
เฮียมาเดียว
<laughs>
ใครแตก
เงียบ
ไอ้ต้ามึงอยู่ไหนวะเพื่อน
กูนี่กูนี่กูนี่
เออเดี๋ยวกูไปหาเดี๋ยวกูไปหา
ไอ้เหี้ยของแตกอะ อะไรวะน่ะ
<laughs> มึงลอง
ปล่อยแม่งไปแล้ว
เออกูกลัว
ขอเลือกได้ปะขอเลือกสักนิดได้ปะ
มึงระวังมันยิงเลเซอร์ใส่นะเว้ย
เอาดีเอาดี ไหนไหนหันมา
ขอเลือกสักนิดได้ปะ
เอาดิเอาดิ
ขอคนละ คนละ พอแล้วพอแล้วเจมส์ขอนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว thank you thank you thank you
คนละ 20เอาไว้
กูยังไม่ได้กด
ยังไม่ได้ให้เลย
อ่ะ
หายแล้ว
รถอยู่ไหนเฮ้ย
รถอยู่นี่
เจหาแล้ว
มันไม่ทำไรเป็ดไม่ทำไรเอารถมา
เอารถ
เฮ้ยมาแล้วหลังมาแล้ว เฮ้ยเพื่อนมันไปพังของเรา เอ้า
ตายซะไอ้เหี้ยไม่แอบ เจอตัวนี้มึงก้มนะ
ไอ้ตั้นมันทำอะไรวะ
เดี๋ยว ไม่รู้ยืนทำไมไม่รู้
เอ้า
เอ้ามันเห็นมึงแล้วล่ะ ไอ้ละถ้ามันยิงก้มก้มถ้ามันยิงก้ม
เอ้า เอ้า เอ้า
ไอ้เสียงไอ้รัฐเหรอ
นั่นดิ
วาง
พอแล้ววางแล้ว
พอตรงนี้พอ
ไม่เดี๋ยวนี้จัดเดี๋ยวนี้จัดให้เดี๋ยวจัดมุมให้
เดี๋ยวผมไปดูตรงไอ้ตั้นหน่อย
เอามีอะไรแพงวะตรงเนี้ยใส่
เฮ้ย
เนี่ยมันร้องห้องกู
เชี่ยเสียงอะไรอะ
ตัวอะไร
เจมส์พี่เอาอันนี้ออกไปขายนะ
ตัวอะไร เออ
ผู้สาว
ตัวอะไรบอกกันก่อน
ได้ยินเสียงผู้สาว เฮ้ยเฮียผีมา
กูได้ยินแล้วว่าเสียงพูด
ผีมาผีมาแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ผีตัวสีดำอ่ะ ไปดูดิ
เอาของลงก่อนโมเดล
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตั้นโดนเหรอ
มันอยู่ด้านหลังมันอยู่ด้านหลัง
<laughs> มันอยู่ด้านหลังแต่เพื่อนกูหิ้วของมาด้วยนะ
แต่นั้นมันทางไปต่อ
เอาไว้ในรถก่อนเอาไว้ในรถ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
กูบอกอยู่ใครไม่ช่วยของวะ
<laughs>
กูบอกอยู่ด้านหลัง
โมเดลโดนโมเดลโดน
อย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็น อ่ะใครวิ่งมาวะ
กู มันไปทางโมเดลอะ
ไปไปไป ไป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 
ไปไหมล่ะไอ้เหี้ย
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ไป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 
กูเหมือนมึงเดินวนนะเว้ย
กูมอง ก็ไป ปิดประตูปิดประตู ไอ้ขี้กูไม่เอารถมากูจะรั่วเลย
เฮ้ยนี่ไงผี
แบบรถก่อนวิ่งแบบรถก่อน
โมเดลตายเลยเหรอ โมเดลหายไปไหนวะ
เอ้ยตาไอ้รัดผีตรงกูรัดอย่ามา
โหลผี โอ้มันกระโปรงดีจังวะ
มันไปหามึงแล้ว โมเดลไปไหนวะ ใครโดนอะไรอีกล่ะ
กูเจอของแพง
เออ 3,000
4,200
กูช่วยถือ
กูเจอของแพงกูเจอของแพง
มาเอาอยู่ไหน
โหลโหล
เอาใส่มาใส่มาอันนี้กี่บาทเนี่ย
ขายเลยขายเลย
4,200
4,200
ขายเลยขายเลยขายเลย
เออไปเลยไปเลย
เดี๋ยวไปจุดต่อดีกว่า
ปิดประตูใส่แม่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทำไมเรียกทุกคนเต็มกันหมดเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ย
92นะ
เอ้ยเอามาให้ทำไม
ไปเลยโก้
ว้า
เออ
เอาไอ้รัฐเป็นไร
แม่
ไม่ใช่โดนรถชน เลยโก้
ชั้นไปชั้นไหนชั้นสองเลยปะ
ชั้นสองมึงเอาของยังไงตรง ไอ้ไม่ ไอ้ตรงกลางนะ
ไม่ อันนี้ขึ้นไปดูยัง
ขึ้นไปดูแล้วไม่มีอะไร
ยัง ใช่เหรอโอเค
ไม่มีอะไร
เฮ้ยเสียงผีว่าข้างหน้า
ไม่มีมันเสียงออก ไปเกดูยัง
อันนี้กูเพิ่งมา
นั่นไง นะมีของอะ เดี๋ยวกูไปดูทางซ้ายกูไปดูทางซ้าย
เฮ้ยของแรกมาตรงกูด่วนๆ
ไปไปไป
หมื่น
เพื่อน เพื่อน
ไปไปไป
ไอ้ตั้มเอารถมาใกล้ๆกูนะ
แปด
ฮะ
18,000
โอ้ย อะไรอ่ะ
แต่ว่า เราทิ้งไว้ก่อนได้ปะแล้วเราไปหาจุดในนั้นกันไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอาไปด้วยเลยเอาไปด้วยเลย
มึงจะเอา
18,000ป้ายมันใหญ่เกิน
มึงจะเอาไปยังไงก่อน
เราหาจุดก่อนว่ามันใหญ่มากเลยอะ
โอ้
รัดตรงนี้ของแพงเยอะไอ้รัดไอ้เหี้ยรัดของแพงว่ะ2,000กับ1,900เนี่ย
เดี๋ยว อ๋อใจกันนะ
หาจุดก่อนดีกว่าวะ
เฮ้ยอันนี้คือเฮ้ย
ตัวพังของตัวพังของ
ไอตัวพังของเฮ้ยเฮ้ย
พังพังฆ่ามัน
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ย โอ้โหเรียบร้อยเลย แล้ว6,000เราไปหายไปแล้ว
มาช่วยหน่อยมาช่วยยกของหน่อยคนนึง
เฮ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยของแรกของแรก
ช่วยยกของหน่อยคนนึง
ตรงไหนวะได้
มา ฟังเสียงดีเจไหมมานี่มานี่มานี่
เฮ้ย ไปดิไปดิ
เฮ้ยตรงนี้ก็มีเนี่ย
เดี๋ยวไปเอานั้นก่อน
ของยักษ์เนี่ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ระเบิด
ไข่ต่ำกูวะ
เฮ้ยเอ้ย
โอ้ยเชียร์ช่วยกันจับดันขึ้นดันขึ้นขึ้นดันขึ้น
เย้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ปล่อยดิ
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันพังของ
ทำไมอ่ะ ใครไม่มี
เฮ้ย
ปล่อยไว้ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อนไปรถมาด้านหลังด้านหลัง ลบลบลบ โอ้ยเหี้ยของพังเลยห่าเอ้ย
ข้างในมีตัวอะไรอยู่ปะวะทำไมมัน
เฮ้ยเพื่อนจับมันตั้งนี่
บอกห้ามเปิดอ่ะ
เพื่อนจับมันตั้ง
เฮ้ยมันบอกห้ามเปิดอ่ะไอ้เหี้ยชิบหายแล้วจริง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 
ไม่มันให้หันหัวขึ้นมันให้หันหัวขึ้น หันหัว
หันขึ้น
ไอ้เหี้ย
ขึ้น
หันขึ้น
มันจะออกมาแล้วเนี่ย
หันหัวขึ้นหันหัวขึ้น
เออหันขึ้นหันขึ้น
หันขึ้น
หันยังไงอ่ะ
เอ้ยมายกผีเร็วมายกผี
โมเดลปล่อยก่อนโมเดลปล่อยก่อน
ไปแล้ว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 
หันขึ้นหันขึ้น
โอเคโอเค
ผีไปทางมึง
หันขึ้น
เออกูหันขึ้นอยู่มึงปล่อยดิมึงปล่อยดิ
เออเนี่ย
เออไอ้เหี้ยจบแล้ว
ผีตรงกู ไอ้เหี้ยผี
ไอ้เหี้ยมันพังของ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยผีตรงมึงผีมึงเข้าไปหาพวกมึงแล้ว
เออ
ไอ้ผีมา
เออไอ้ตาตายไอ้ตาตายไปแล้ว
กูบอกเลยว่าผีไปหามึง ยังกลับมาอีก
เยี่ยม มันเอาหัวเพื่อนกูไปวะ <laughs> ดีมึงเห็นไหม
กูเห็นละแต่ตรงกูเยอะ
ใครตายอ่ะ
ไอ้ต้านน่ะดิ
ตั้น
แม่งเหลือแต่หัว
ผีอยู่ไหนอ่ะ
นี่อยู่
ใครเห็นผีบ้าง
ข้างหน้าเนี่ย
เออรถอยู่ขวามือรถอยู่ขวามือรถอยู่ขวามือ
โดมเพียบเลยเนี่ย
ตะกี้แม่งพังของเฉยอะ
เฮ้ยตรงนี้มันทางไปต่อแต่ผีมากูแล้ว
เอาเลยเลยเลย
ไอ้เหี้ยลงไปดิ
ทุก
นี่
ไอ้ตั้น
คนอย่าหาทุกคน
ช่วย โมเดลมาช่วยยกของหน่อยโมเดล
อย่ามาหากูอย่ามาหากูอย่ามาหากู อย่ามาหากู
โมเดลตายไปแล้วเหรอ
ยังอยู่มั้งนะ ยังอยู่
อยู่
โมเดลมาช่วยยกของหน่อยโมเดล
มาแล้วใจเย็น
บอกรอบ1,800,000แล้วเนี่ย
มึงก็ยกดิ
ก็เมื่อกี้ผีอยู่กับกูเฮียกูยกสองคนได้ป่ะ
สองคนมันยกไม่ขึ้น ยกไก่ตั้นไม่ขึ้น
ผี อยู่กับกูเมื่อกี้มึงก็เรียกเลยชิบหาย
เออ ไอ้เหี้ย
เอากูคิดถึง
ร้องอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยเปิดได้แล้วเปิดประตูได้แล้ว
ประตูอยู่ไหน
หาเนี่ยเปิดตังค์พอแล้ว
ห้องนี้แน่เลยกูว่า นี่ห้องนี้จริงด้วย
ห้องเชื่อมกัน ห้องเชื่อมกันเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยเราดูเลยอ๋อมันมีเสียง เอาวะกูได้ชุบชีวิตแล้ว
มันเอาเท่าไหร่มันเอา20,000เรามี 19,000 ขาด1,000
24,000 อันนี้มีกี่บาท
เออเอาใส่เข้าไปเถอะ เนี่ย อะไรเนี่ยอีก10,000เนี่ย
เฮ้ยเนี่ย
มาเน่มาเน่มาเน่
เฮ้ยเฮียไม้กวาดฮอทดอก
ขอบอกเขาว่า
เอ้ยของเสียมูลค่าเนี่ย
ปัญญาอ่อน ไปเร็วขายเร็ว กูวิ่งแล้วคนแรก ไอ้เหี้ยผิดทาง เอาถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ตั้งเกิดปะ ตั้งเกิด ตรงกูมันกำลังไปหามึง มันกำลังไปหามึงรัด อุ้ยเยอะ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 
ไปไหนแล้ววะ ไอ้ตั้นมันไปไหนวะไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเต็มเลย เฮ้ย แม่งระเบิดใส่นี่เฉย
เห็นอยู่ ไอ้ตั้นตายแล้วมั้งอีกรอบหนึ่งอะ
ใช่นะ
ไม่รู้มันบอกได้ยินทีคือ มันบอกให้กูวิ่งแล้วก็สิ้นเสียงอะแบบสิ้นเสียงเลยอะกูก็ไม่กล้าไปด้วย
เฮ้ย
อ้าว
เหี้ย
เจมส์
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ออกไป
ฮัลโหล
เจมส์จ๋าอยู่วะ
เพื่อน อยู่ไอ้ตั้นอ่ะ
อันนี้ มันยกยังไงเนี่ยออกไป
ไม่
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้ตั้นอ่ะ
น่าจะตายหรือเปล่า ดูว่ามันรอดไหมเอางี้เดี๋ยวกูมา
เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เพื่อนกูกลับมาได้
ปิดเร็วปิดเร็ว
No.
เยี่ยมันมาเต็มแล้ว
เพื่อนกูกลับมาได้
ไอ้เหี้ยมาจริงไอ้ตั้น
มันเร็วเร็ว
กดแล้วกดแล้วไปอยู่
ออกไปอย่างเงี้ย
มึงจะขึ้นมึงก็ขึ้นรถดิ
เพื่อนกูกลับมาเฉย
ไอ้ กูจะทิ้งกูเลย
แล้วโมเดลบอกว่าไอ้ตั้นตายแล้วสิ้นเสียงไปแล้ว
โอ้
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 ไอ้ที่ทุกคนก็เป็นห่วงมึงอะมึงคิดเอาดิเป็นห่วงมึงแค่ไหนมารอที่รถอะ
ไอ้ตั้นไอ้ตั้นสิ้นเสียงไปแล้วโมเดลบอกกูอะ
โอ้ เอ้ยกูบอก ผีมาปุ๊บ บอกผีมาปุ๊บโมเดลไปแล้วอ่ะ
กูขอโทษกูไม่ตั้งใจ
แล้วก็ทิ้งกูไว้อ่ะ
กูเอา stamina เว้ยกูเอา
กูไม่ตั้งใจ
stamina
ต้องออก stamina แล้วแหละจริงเลย
กูไม่ตั้งใจ
ไอ้ตั้นสิ้นเสียงไป
ไอ้
ทุกคนเขา
แล้วอะ
stamina หมด
เป็นห่วงมึงเว้ย
ขอโทษขอโทษไม่ตั้ง
ไอ้เหี้ยทุกคนก็เป็นห่วงมึงอ่ะไอ้เหี้ยแบบ ดูแลมึงอ่ะ กูเอา stamina นะ
ต้าจำเหรอ
อันนี้คืออะไรวะ speed
ต้าจำคืออะไรวะ
เอ้ยกูไม่
stamina
อยากกูเอา speed ไปอันนึงอ่ะเอ้ยของเราก็เยอะแยะแล้วก็เอาไปหมดเลย
ขอยาได้ปะขอยาได้ปะ
ได้
ต้องใช้ยา
นี่เอา
ด่วนๆอ่ะ
เราเอาไอ้นี่ไปนะเราเอา
เออยากูเว้ย
เอายาเล็กไปก็พอแล้ว
นี่ว่าเอาไอ้ตันไอ้รัด
กูต้องยาใหญ่เท่านั้นตอนเนี้ย
เอาไปด้วยน่ะ
มึงเอานี่มาเอานี่มาเนี่ยในมือกูมึงเห็นไหมเนี่ยในมือกูเนี่ย
เราเอา เฮ้ยของกูกูกองไว้ฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวของกูกูกองไว้ฝั่งซ้ายนะ
ไอ้เชี่ยเกิน
เฮ้ยของไอ้เจมีอันเดียวนะ stamina
เนี่ยต้องไม่ขออะไรเยอะ
ไอ้คนระเบิดอะ
ไอ้ตันไอ้
เว้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย เกือบตายเลย กูเอานี่นะกูเอา stamina หนึ่งอันกับเพิ่มเลือด
โอเคตายวะ
เพิ่ม max เลือดอะ
นี่
ไอ้เจมเอาแค่ stamina เดียวเนี่ยไอ้เหี้ย
กูเอาอันนี้กูเอาอันนี้กูเอา
โอเค
ตรงนั้นต้องเอานี้แหละ
เนี่ยของกูนี่นะของกูฝั่งซ้ายนะกูกองไว้แล้วนะ
เอาง่ายว่า stamina อันหนึ่งของไอ้เจมแค่นั้นแหละเจมหยิบมาแค่นั้น
ใครขโมยกู
อันนี้คือ stamina อันนี้
ถ้าไม่มีใครหยิบออก
stamina อันนี้คือ อะไรไม่รู้
แล้วมึงหยิบออกทำเหี้ยอะไรหลายสัสกูต่อย
ขายเลยปะขายเลยปะ
ไอ้เหี้ย
กดขายเลยปะ
ยากูนะ ยากูนะยากูนะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ขายเลยปะ กดขายเลยปะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมโหทำไมเพิ่งเห็นใช้ไป5,000แล้ววะเฮีย
ไปเลย มันเกินแล้ว ยังไงเนี่ยยาตั้นนะตั้นขอใช้ยาก่อน
ใครซื้อของไม่รู้เรื่องวะ
เฮีย
ไปขึ้นรถเหี้ย
50,000เลยวะ